โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นประกาศ Update และเป็นปรับปรุงประจำสัปดาห์ในวันที่ 13 เดือน 2 หรือว่าวันพฤหัสพรุ่งนี้นะครับ ก็แน่นอนว่า Update รอบนี้เนี่ยจะเป็น Update วาเลนไทน์ประจำปี 2025 เพื่อนๆ ตัวเกมจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟในวันที่ 13 เวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย3โมงนะครับไประยะเวลารวมทั้งหมด 2 ชั่วโมงด้วยกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลาบ่ายโมงเพื่อป้องกันข้อมูลด้วยนะครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โดยวาเลนไทน์ของทุกปีนะครับเกม7บาปมันก็จะมีตัวละครวาเลนไทน์ตัวใหม่มาด้วยครับและปีนี้หวยที่ออกเนี่ยก็มาอยู่ที่ยอมุนการเพื่อนๆอ๋อใช่แล้วก็สำหรับตอนนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเสียงผมแปลกเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมไม่สบายเพื่อนๆเอาจริงก็ไม่สบายมาหลายวันแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้มันเพิ่งมาเริ่มเหมือนมันจะหนักขึ้นนะแต่ผมก็เข้าใจว่าที่มันดูหนักขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะใกล้หายแล้วนะครับถ้าฟังไม่ลื่นหูยังไงผมก็ขออภัยด้วยนะสำหรับตรงนี้นะครับและก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของอัศวินคนใหม่ สุ่มคัดสรรสุดพิเศษวาเลนไทน์ปีนี้กันก่อนเลยครับก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวละครที่มาเนี่ยจะเป็นยอมุนการซึ่งเอาจริงยอมุนการเนี่ยมันมี leak ออกมานิดๆหน่อยๆอยู่แล้วนะว่าตัวละครที่มาเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วประเด็นคือใน leak เนี่ยเขาบอกว่ายอมุนการมันไม่ได้มีความสามารถไว้ใช้ตีบอสกวางด้วยเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่าความสามารถของยอมุนการตัวใหม่นี้เนี่ยมันจะเป็นความสามารถอะไรนะครับ ถ้าไม่ตายก็ดูหน่อยแล้วกัน พอเป็นวิธีนะ สำหรับท่าไม้ตายเนี่ยมันคือท่าไม้ตายเดิมเพื่อนๆก็แค่เปลี่ยนชุดเท่านั้นนะแต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกท่าไม้ตายของยอมุนการนะครับ ส่วนมากผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะปิดเอฟเฟกต์ไว้อยู่แล้วล่ะในคอนเทนต์ PVE นะก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับยอมุนการตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครสีแดงเพื่อนๆธาตุเผ่าพันธุ์ไม่ระบุนะครับการล่อลวงแสนหวานงูยักษ์แห่งโลกยอมุนการเอกลักษณ์เริ่มออกล่าสำหรับเอกลักษณ์ของยอมุนการนะครับเขาบอกว่ามันจะแสดงผลได้ในสงครามสัตว์อสูรลาตาโทสเท่านั้นครับเฮ้ย ตัวละครหวดบอสกระลอกตัวใหม่มาแล้วเพื่อนๆผมบอกเลยตัวละครหวดบอสเนี่ยทุกตัวเวลาที่มันออกมาเพิ่มนะมันจะเพิ่มความง่ายในการเล่นแบบมหาศาลมากครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ายอมุนการตัวนี้เนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกนะครับสามารถเพิ่ม stat ทั้งหมดของอัศวิน 7% ต่ออัศวินพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะครับ อันนี้เนี่ย stat ทั้งหมดนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ stat พื้นฐานนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรโหด สูงสุดเท่ากับว่าจะได้เพิ่มถึง 24% เลยครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ตนเองใช้ skill ที่มอบเอฟเฟกต์เลือดไหลให้แก่ศัตรูจะเพิ่มความสามารถด้านป้องกันของอัศวินพวกพ้อง 10%สูงสุดถึง 30%แบบนี้หมายความว่ายอมุนการตัวนี้เนี่ยมันเพิ่มความสามารถด้านป้องกันได้สูงสุดนะครับ max อยู่ที่ 58% เพื่อนๆ เอาจริงโคตรเยอะนะอันนี้คือเยอะมากๆนะครับ อันนี้แค่จากยอมุนการตัวเดียวนะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้างจากการโจมตีเป้าเดี่ยว 200%หากตนเองสร้าง damage จากการโจมตีเป้าเดี่ยวจะเพิ่มเกจไม้ตายของตนเอง 1 จุด และเมื่อตนเองใช้ท่าไม้ตายนะครับจะมอบเอฟเฟกต์ขจัดพิษแก่อัศวินพวกพ้องเป็นเวลา 3 turn นะครับสำหรับความสามารถขจัดพิษก็คือ จะไม่ได้รับ damage จาก debuff อาหารเป็นพิษครับโอเค บอกเลยว่ายอมบนการตัวนี้นะครับใครที่ยังตีลาโทสไม่ได้เนี่ยผมว่าถ้ามีเนี่ยชีวิตโคตรดีแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดู skill กันต่อเลยครับท่าแรก Sweet Firework นะครับท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าถอนเอฟเฟกต์ buff แล้วก็ทั้งท่าของศัตรู1รายพร้อมกับจะสร้าง damage 400% ของพลังโจมตีได้นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากส่วน skill ที่ 2 อันนี้จะเป็นประเภท debuff นะครับยอมุนการจะสร้าง damage 190% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดพร้อมกับทำให้ศัตรูติดเลือดไหลเป็นเวลา2 turn ได้นะครับนั่นหมายความว่ายอมุนการเนี่ยมี debuff เลือดไหลเพื่อนๆเลือดไหลนะมาใช้กับลาตาโทสนะครับส่วนท่าไม้ตายนะครับก็จะเหมือนเดิมเลยเพิ่ม damage ที่อัศวินพวกพ้องสร้าง 42% นาน2 turn แล้วก็สร้าง damage 945% ให้กับศัตรู1รายนะครับที่สำคัญยอมการตัวนี้เนี่ยเอาไปเล่นกับวาเลนติได้ด้วยเพื่อนๆเพราะว่าวาเลนติถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีความสามารถในการแปะไฟฟ้าช็อตนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะเปิดมาลองนะแล้วเดี๋ยวมันดีขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูแน่นอนนะครับในส่วนของ line up ตู้นะครับสำหรับ line up เนี่ยมันก็จะรวมตัวละครวาเลนไทน์เพื่อนๆสำหรับตัวละครวาเลนไทน์ต้องบอกว่าปัจจุบันมันก็ไม่ได้มีตัวอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับแต่ที่น่าสนใจในตู้เนี่ยน่าจะเป็นคามิล่าเขียวแล้วก็นานาชีฟ้าเพื่อนๆในส่วนของ mileage นะครับก็เหมือนปกติเลยครบ300ได้สุ่ม SSR ใน line up 1ตัวแล้วก็600ได้การันตียอมุนการตัวใหม่1ตัวนะครับเอาจริงสำหรับยอมุนการตัวนี้นะอย่างที่บอกอะถ้าใครที่ยังหวดลาตาโทสไม่ค่อยไหวนะครับผมค่อนข้างเชียร์ให้เปิดทิ้งไว้นะเพราะเดี๋ยวมันจะเหมือนเหตุการณ์น้องวาเลนติเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยคนเรียกหาน้องวาเลนติเยอะมากนะครับนอกเหนือจากคนที่แบบตีไหวนะครับตีสบายแล้วก็ทำของทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์ไปครบหมดแล้วเนี่ยไม่เปิดเพื่อนๆก็สามารถข้ามได้นะแต่ถ้าเกิดคนที่แบบเพิ่งเริ่มนะครับแล้วก็ยังหวดไม่ค่อยไหวนะครับผมว่าเปิดเถอะชีวิตน่าจะดีขึ้นแบบมหาศาลมากนะที่สำคัญ ถ้าเพื่อนๆมีอูแลกมาซิโนนะครับแล้วเอามาใช้ combo กับยอมุนการแดงเนี่ยน่าจะช่วยให้เพื่อนๆตีบอสกระลอกได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะในความคิดของผมนะครับแต่ถึงยังไงตรงนี้เดี๋ยวต้องมารอดูตอนมันเข้าจริงอีกทีนะว่าจะ work เหมือนที่คิดไว้หรือเปล่านะครับอ่ะเราก็ต่อมาครับหลังจากที่ดู Update ตัวละครเสร็จแล้วนะครับเรามาดูกิจกรรมอย่างอื่นบ้างดีกว่าว่ามีอะไร Update เข้ามาบ้างนะครับ ก็อันนี้ยอมุนการนะสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะครับก็จะมีการ reset สงครามบอสกลุ่มอัศวินนะครับสัตว์อสูรเคลาสก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับโดยวันที่ reset เนี่ยก็จะเป็นวันที่ 16 เดือน 2 นะครับวันอาทิตย์นะสำหรับบอสเคลาก็จะอยู่เป็นเวลา 1 เดือนนะครับต่อมาแพ็กเกจใหม่นะครับเดี๋ยวมีเพิ่ม 18 แพ็กเกจเลยเหรอแพ็กเกจอะไรมันเยอะขนาดนี้เนี่ยอ๋อมันจะเป็นแพ็กเกจ relay เพื่อนๆเนี่ยช่วงนี้ทีมงานเขาค่อนข้างเน้นขายแพ็กเกจ relay นะส่วนตัวเอาจริงผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะสำหรับคนที่กำลังพัฒนา ID อยู่นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยเอาจริงผมก็จัดเพื่อนๆไอ้แพ็ค relay เนี่ยผมว่าคุ้มใครอยากจะจัดนะครับพรุ่งนี้ก็ลองติดต่อหาเรือจิโร่ได้เลยนะนอกจากนี้ครับแพ็กเกจราคาพิเศษสุดสัปดาห์นะครับอันนี้คือน่าจะมาถาวรทุกสัปดาห์แล้วมั้งนาฬิกาทรายนะครับที่ไว้ใช้ฟาร์มวัตถุดิบใครที่กำลังพัฒนา ID อยู่ใครที่กำลังเร่งพัฒนา ID นะครับก็ไปจัดกันได้นะต่อมาในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม rerun เพื่อนๆเอาจริง rerun มากี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> merlin ท่องแดนมหัศจรรย์นะครับปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์ในเรื่องกิจกรรมวาเลนไทน์กันด้วยนะครับถึงแม้จะเป็น rerun เนี่ยของรางวัลที่ได้ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะแล้วก็นอกจากนี้ครับจะมีกิจกรรมวาเลนไทน์แสนหวานโรงงานผลิตช็อกโกแลตวาเลนไทน์นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เขาก็จะให้เราผลิตทำช็อกโกแลตแล้วก็เอาไปมอบให้ตัวละคร7บาปนะครับในโรงเตี๊ยมนะแน่นอนว่าหลังจากมอบเสร็จเนี่ยก็จะได้ของรางวัลตอบแทนด้วยนะครับสำหรับรายการของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะ โอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมนะอันนี้ผมไม่ต้องอธิบายเยอะหรอกมั้งผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันแหละก็ในส่วนของวัตถุดิบนะครับเพื่อนๆจะต้องมาทำภารกิจเพิ่มเติมนะก็อย่าลืมกดเข้าไปดูภารกิจเพิ่มเติมกันด้วยนะครับมันจะอยู่ด้านซ้ายจอนะเพื่อนๆตรงนี้นะต่อมากิจกรรมส่งเหรียญมิตรภาพนะครับเขาก็จะมีการเพิ่มจำนวนเหรียญมิตรภาพที่รับส่งกับเพื่อนนะครับได้เพิ่มขึ้นเป็น30ชิ้นเพื่อนๆแล้วก็จะมีการเพิ่มกล่องของขวัญรูปหัวใจนะครับในร้านค้าเหรียญมิตรภาพด้วยสำหรับกล่องของขวัญรูปหัวใจจะสามารถสุ่มรับของรางวัลตรงนี้ได้1อย่างนะแล้วก็นอกจากนี้ครับจะมีกิจกรรม drop กล่องช็อกโกแลตด้วยนะครับโดยมันจะ drop จาก3คอนเทนต์ครับ1หอคอยโซโกเลต2สงครามบอสกลุ่มอัศวินแล้วก็3 Stage Reverse นะครับสามารถรับได้สูงสุดวันละ3ชิ้นนะก็อย่าลืมไปเก็บให้ครบด้วยนะครับเพราะว่าในกล่องเนี่ยก็จะสามารถสุ่มรับวัตถุดิบเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับจะมีกิจกรรมตกแต่งโรงเตี๊ยมเฟอร์นิเจอร์วาเลนไทน์นะครับโดยระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันจะอยู่2สัปดาห์เพื่อนๆก็ใครที่ใช้โรงเตี๊ยมนะครับซีซั่น1กับ2เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้นะที่สำคัญสำหรับเฟอร์นิเจอร์ธีมวาเลนไทน์ใครที่ชอบสามารถซื้อได้ชิ้นละ30เพชรนะแต่ถ้าถามผมตรงนี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าไม่ต้องซื้อครับเก็บเพชรเอาไว้สุ่ม Gacha น่าจะดีกว่านะสำหรับ Artifact วาเลนไทน์ปีนี้นะครับจะไม่ใช่เซตใหม่เพื่อนๆมันจะเป็นเซต rerun นะใครที่ยังเก็บไม่ครบนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่จะได้เก็บของเก่านะครับสำหรับความสามารถของเซตเนี่ยสามารถเพิ่ม damage ที่อัศวินพวกพ้องซึ่งมีพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า 50% สร้างแก่ศัตรูได้ n% นะครับแล้วก็ลด damage ที่ได้รับ x% ไม่สามารถใช้ได้ในโหมด PVP นะ ก็สำหรับ damage เนี่ยเพิ่มสูงสุดที่ 5%แล้วก็การลด damage ลดได้สูงสุดถึง 10%นะครับ นอกจากนี้ครับเขาวงกตใต้ดินซีซั่น15 นะครับก็กลับมาอีกครั้งเพื่อนๆ เอาจริงถ้าสังเกตดูนะไอ้เขาวงกตเนี่ยมันจะชอบมาพร้อมกับ Colabo เพื่อนๆ อันนี้เนี่ยก็ถือว่ามาคาบเกี่ยวกับ Colabo ด้วยนะครับ ก็สำหรับในส่วนของเขาวงกตนะครับ รายละเอียดเนี่ยก็เหมือนเดิมนะ ถ้าเพื่อนๆเคลียร์รอบแรกจบ จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะครับ มีเพชร30 เม็ดด้วย แล้วก็จะมีร้านค้าเขาวงกตใต้ดินนะครับที่จะสามารถมาแลกรับของรางวัลเพิ่มเติมได้ ซึ่งในรอบนี้นะครับก็จะไม่มี costume ใหม่เพื่อนๆ จะเป็น costume เขาวงกต rerun ทั้งหมดเลยนะ ใครที่ยังเก็บไม่ครบนะครับก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะ แล้วก็ถัดมาครับกิจกรรมจำหน่าย costume วาเลนไทน์ปี 2025 นะครับ โดยชุดในปีนี้มีชุดเดียวเลยครับ จะเป็นของ Elizabeth ดัต2025 ครับ ก็ใครที่อยากจะจัดก็ไปจัดกันได้นะ และแน่นอนก็จะมีการ rerun จำหน่าย costume วาเลนไทน์ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของตัวละครเก่าๆนะ นี่ครับ ก็ re กลับมาหมดเลยนะ ตัวละครวาเลนไทน์สามารถไปจัดกันได้นะครับ ส่วน costume ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็น costume เหล่านี้เลยเพื่อนๆ ที่จะสามารถรับวัตถุดิบอัปเกรด costume ได้นะครับ โดยอันที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือของ Daily Elite เพื่อนๆ ใครที่มี Daily Elite วาเลนไทน์นะครับ หรือว่าเปิดได้ จริงๆ เพื่อนๆ สามารถจัดไว้ได้นะชุดนี้ เพราะเมื่อเพื่อนๆเคลียร์ศึกทำลายล้างนะครับ แล้วใส่ Daily Elite ตัวนี้ลงไปด้วย เพื่อนๆ จะได้กล่องสุ่มรับวัตถุดิบเสริมพลัง costume นะครับ1ชิ้น สามารถรับได้สูงสุดวันละ 6 ชิ้นนะครับ เท่ากับว่าถ้าเพื่อนๆลงทุนซื้อ costume อันนี้ไปนะ แล้วเพื่อนๆขยัน เพื่อนๆจะได้รับวัตถุดิบเสริมพลัง costume เดือนละ 180 ชิ้นเลยครับ แต่ตรงนี้ผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะสำหรับคนขยันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากลงทุนลองสำรวจตัวเองด้วยนะ ว่าซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของกิจกรรมต่อสู้นะครับ สัปดาห์นี้จะมี rerun อย่างเดียวเท่านั้นเรื่องเล่าสำหรับวิญญาณนะครับ อย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ 100%เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีก 2 เม็ดด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายจะมีการเปลี่ยนช่องทางรับเหรียญฉลอง Colabo 7บาป X Tower of God นะครับ ก็จะสามารถรับได้ใน stage หลัก stage ฟรีสงคราม Final Boss สุดพิเศษ แล้วก็หอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรมนะอ่ะโอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูล Update ของวาเลนไทน์ปี 2025 ปีนี้นะครับสำหรับ Update ในรอบนี้เนี่ยถ้าพูดตรงๆถือว่าไม่หนักมากนะ ผมว่าเป็นเหมือนวาเลนไทน์พักผ่อนซะมากกว่านะครับ และผมมองเลยว่าไอ้พักผ่อนแบบนี้เนี่ยคือดีมากเพื่อนๆ เตรียมรับคลื่นระลอกใหม่ช่วงปลายเดือนได้เลยนะ เพราะปลายเดือนเนี่ยมันน่าจะมี festival นะครับมาต่อรอแน่นอนนะครับ เพราะเนี่ยถ้าดู timing เวลาเนี่ยโอ้โหได้พอดีเลยเพื่อนๆ Update ปลายเดือนก็คือวันที่ 26 กุมภานะครับอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกด like Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปพักก่อนครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かし。